สวัสดีครับ สวัสดีเช้าวันพฤหัสที่ 2 ตุลาคม 2568 นะครับ เริ่มเดือนใหม่เข้าสู่น่าจะเริ่มฤดูหนาวนะ ยังไม่หนาวหรอกแต่ว่ามันก็อากาศแบบนี้ นะฮะ พอเข้าใจกันดีก็คือน่าจะหมดฝนละ ฝนยังตกทุกวันนะครับ เมื่อวานนี้กลับจากที่ทำงาน ผมไม่มีฝน แต่มาถึงบ้านผมฝนตก <laughs> โอ้ยนะ น้ำฝนนะครับ น้ำฝนเวลาน้ำฝนเจอกับ ต้นไม้เนี่ยเขาจะเป็นเหนียวเหนียว มันจะมีความเหนียวความชื้นติดแล้วนำพาเชื้อราเชื้ออะไรเข้ามานะฮะ ก็ไม่เป็นไรนะครับ ผมไม่ใช้เคมีไม่ใส่ยา ไม่ใช่ว่าใส่แล้วไม่ดีนะครับ มันปนเปื้อนกับเราเคมีผมก็เลยไม่ใช้ ไม้ก็ตามสภาพตามธรรมชาติ ผมก็เลี้ยงมานานนะครับ มันบ่เป็นอย่างดอก ส่วนใครอยากจะใช้ก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็ไปใช้ดูแต่ผมไม่ใช้นะฮะ มันก็จะเป็นแบบนี้ไม่ยากนะครับ เวลาเจอ เชื้อราน้ำค้างอะไร มันจะมีปัญหาเฉพาะลูกไม้เล็ก ๆ ที่เพาะ ส่วนไม้ถ้าใหญ่แบบนี้ นะครับ ใบมันก็ โดนนะฮะ มันก็โดนทำลายแล้ว มันก็ร่วง แล้วก็ฉีดน้ำมันก็ร่วงแค่นั้นเองวิธีจัดการ สุดท้ายถ้าเมื่อไหร่ที่ฝนหยุด ใบใหม่เขาก็จะงอกทึบ แต่ว่าในช่วงฤดูหนาวนี่ดอกมานะครับ ดอกเขาจะเริ่มแทงตอนนี้แทงดอกออกมาเยอะแล้วนะครับ เขาจะไม่เป็นใบ ฤดูนี้จะเป็นการแทงดอก ห้ามยังไงก็ห้ามไม่อยู่ ห้าม ไม้ให้ออกดอก ห้ามไม้ให้ออกผล ห้ามยังไงก็ห้ามไม่ได้ ห้ามฝนไม่ให้ตก ห้ามคนไม่ให้คลอดลูก มันห้ามไม่ได้เป็นฤดูกาลนะฮะ เอา พอมีเวลานิดหน่อย เดินดูไม้ ในขณะที่ยังมีแสงสว่าง นี่ลูกเพชรนนทัน ไม้ยักษ์ที่ผม แม่บ้านเขาเพาะแหละ แต่กว่าจะได้เนาะกว่าจะได้เมล็ดมาเพาะบางครั้งก็ไม่ได้ หรือเพาะแล้วมันก็ เน่าเหมือนที่ผมให้ดูนะฮะ คือเพาะผิดเวลา <laughs> เพาะผิดที่มันก็จะเกิดปัญหา <laughs> ก็ดูไว้เป็นตัวอย่างนะครับ แต่ว่าถ้าเพาะหน้าแล้งยังไงก็งอก เพาะใส่ กระถางแบบนี้แล้วก็งอกสักเต็มนะฮะ ไม่เป็นไร เรามีเมล็ดเยอะแยะ ยักษ์ดับออแบล็กเมื่อก่อนก็เคยขายนะครับ ขายไม่ออกแล้วก็มาเลี้ยงแบบดินใหม่ๆแบบนี้แป๊บเดียวนะครับ ไม่เกิน 2 ปีนี้อลังการบึ้มขึ้นแน่นอนนะ การเลี้ยงไม้ ไม้บางตัวบางชนิดก็โตไวมาก บางตัวก็โอ้ยเลี้ยงจนท้อแท้นะครับ บ่ไปหน้ามาหลัง เอาอยู่นั่นแหละ ไม่เข้าใจ <laughs> อันนี้อย่างกรุงเก่าที่เสียบไว้นานๆแล้วเห็นไหม การเลี้ยงไม้สไตล์ผมก็คือ อย่าไปเฝ้ามองดู อันนี้ไม้สเปะสปะที่ผม ตอนนั้นจ้างพี่เขามาเปลี่ยนดินนะเขาก็ไม่ได้คัดไม้อะไรหรอกเพราะเราไม่ได้อยู่เนาะเขาก็หยิบไม้นู่นนี่นั่นไปปลูกไปเรื่อยมันก็ ไม่เป็นทรงไม่เป็นสายพันธุ์ไม่เป็นอะไรไม่เป็นไรนะครับ อันนี้ก็ เบ่งไม่ธรรมดามาดูไม้ทรงแท่งนี่ก็จะเอามาไว้แถวนี้ เดี๋ยวผมก็จะเตรียมพื้นที่ไปให้สุดๆอีกแล้วนะครับไปให้สุด ไม่พอนะให้ดูพื้นที่ ประมาณนี้นะครับ ยังไม่รวมหน้าบ้านนะ หน้าบ้านก็หลายอยู่เด้ นี่ก็ลูกเพชรนนทัศน์นะก้านแดงๆเรามารอดูดอกไม้สายนี้น่าจะโตเร็วกิ่งใหญ่ มารอดูดอกเขานะฮะ กรุงเก่าผมก็เอามาไว้ที่นี่ อันนี้ไม่ได้ปลูกให้สวยนะ กรุงเก่านี่ปลูกรอฟื้นนะครับรอฟื้นพอฟื้นดีเดี๋ยวค่อยมาจัดแต่งบำรุงนะ อันนี้ก็ยักษ์ญี่ปุ่นนะครับเลี้ยง ถ้าอ้วนๆแบบนี้นี่เวลาไปเสียบนี่เบ่งเร็วนะฮะสมมุติว่าเราต้องการเพชรกรุงเก่าที่มันโตไวๆตัดชึบเสียบหรือเสียบตัววีก็ได้ โขดมันจะดันแตกระเบิด อันนั้นคือความรวดเร็วนะถ้าจะทำ มันทำได้หมด อันนี้ผมก็ทำโคนคู่ที่ทดไว้เมื่อก่อนมันไม่ใช่โคนคู่นะตรงนี้ผมก็ตัดกิ่งออกก็เป็นโคนคู่เดี๋ยวรอดูว่า เราจะทำอะไร แบบนี้ ถ้าทำเป็นกรุงเก่าก็สวยเนาะนะครับเสียบเป็นกรุงเก่าโคนคู่แล้วตอมันแข็งแรงด้วย แต่ก็ใช้เวลานะครับ จะทำไม้ <laughs> ใช้เวลาแน่นอน ไม่ใช่ว่าอยากจะได้ วันสองวันก็ได้ประมาณนี้ มีเพื่อนสมาชิกนะครับในกลุ่ม ต้นไม้ในกลุ่มเพชรบ้านนาย เขาไปโพสต์หาเพชรตามหาเพชรกรุงเก่า กิ่ง ตอนนะครับราคาพร้อมปิดว่าสั่นเพื่อนว่า ผมก็เข้าไปผมก็ไป กดสติกเกอร์ติดตามนะฮะและหลายคนติดตามเลยนะฮะ เชื่อไหมครับว่า ไม่มี <laughs> ถ้ามีก็เล็กๆที่มันไม่ไอ้นี่นะครับไม่มี แต่ถามว่าไม้มีไหมมีนะครับแต่ว่า คนที่มีเขาไม่ขายแบบนี้ คนที่อยากได้ก็ตามหาก็ไม่ได้ นี่ ลองดูนะครับมันจะไม่สมดุลกันตรงนี้แหละ บางครั้งที่เราว่าโอ้ยมีเงินซื้อเอาก็ได้ ได้ครับถ้าไปเจอกันถ้าจังหวะมันเหมาะเจาะถ้าได้กันราคาเช่นเขาบอกว่ากิ่งนั้นน่ะ เขาขาย 35,000 40,000 50,000 เนี่ย ถ้าเรามีเงินเรากล้าซื้ออันนั้นได้แน่นะครับถ้าเงินเยอะ แต่ถ้าเงินพอกระเทินนะครับทั้งเสียดายทั้งอยากได้ทั้งเสียดาย ประมาณเนี้ย ของเขาตั้งราคา 4-5 หมื่น เราอยากได้ประมาณสัก 2-3 พัน มันนั่นแหละมันจะไม่ได้นะครับ อันนี้ว่าไปเป็นอุปมาว่าไปนะฮะ นี่ก็ไม้ยักษ์ที่ผมชะรูดไว้ ชะรูดไว้ ช่วงแรกก็โตเร็วนะ ตอนนี้ก็ชะงักอยู่ เพราะว่าอะไรนะฮะมันไม่มีใบนะครับ ไม่มีใบที่จะกินที่จะอะไรก็ ชะงักไปก่อนพาเดินดู ลูกกระทิงแดงก็ มันจะหมด แล้วล่ะ เหลือไม่กี่ต้นผมเอาไว้ก็ อันนี้ลูกออแบ็กผมก็จะเปลี่ยนขึ้นกระถางละ ผมตั้งใจรูดหมดนะครับ ตั้งใจรูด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 ให้เขาหมด เพราะว่าไม้ยักษ์แล้วรูดมันเลี้ยงง่ายกว่ากันนะ ประมาณนี้ไอ้ เนี่ย เหลือแล้วก็เหลืออะไรก็ไม่รู้ หมดแล้วล่ะ ผมก็สังเกตดู ทีนี้อันนี้ก็เป็นอีกสายหนึ่งนะครับ สายไม้ดอกดก ดอกยังไม่มา มันก็ไม่มีอะไรเร้าใจหรอกนะฮะ แต่ว่าอย่างที่ผมเกาะป้ายมันก็จะมีอะไรพิเศษอยู่นั่นแหละ ไม้ที่ยังไม่แยกก็เยอะ ให้ลูกซ้ายมาแยก ว่าจะรับจ้างก็ไม่ได้มา มันมาไม่ได้นะครับ เพราะว่า มันเปียก ยุงก็เยอะ ดูรากทอง ผมต่อรากทองไว้ <laughs> ขูดเบลอบลา ไม้เล็กนี่เขาจะโดนเชื้อรานะครับ โดนเชื้อราน้ำฝน ลงใบ โอ้ เริ่มสอดดอกนะครับ แทงดอกมาปุรูปิลีมาแล้ว เดี๋ยวได้เจอกันนะฮะ มีดอกซ้อน พวกนี้ดอกซ้อนด้วย จังสิก็ว่าธรรมดาเด้นะฮะ รอดูไปก่อนนะครับ เดินดูไปด้วยกันสนุกสนานว่า เหมือนท่านอยู่ในเมืองพื้นที่ไม่เยอะนะครับ ก็มาติดตามดูวิถีชีวิตอย่างผมอยู่ชนบท แล้วก็ เลี้ยงไม้นะฮะ เลี้ยงไม้เป็นยังไงให้ดูสภาพดิบๆจริงๆนะฮะ บ่แม่นว่าเอาแต่สภาพสวยงามมาอวดกัน ซึ่งมันสวยงามอยู่แล้ว มาเจอฤดูที่มีดอกท่านจะอึ้ง แต่สภาพแบบนี้หลายๆคนในหลายสวนเขาไม่ให้เห็นหรอก สภาพที่ไม่น่าดู <laughs> สภาพอันไม่น่าดู แต่ของผมพามาดูนะฮะว่าจะเป็นแบบนี้แล้วเราก็ ไม่ต้องทำอะไรเนี่ย เดี๋ยวมันก็จะ ขึ้นมาสวยงาม เห็นไหมที่ผมชอบ ไม้หัวฟูกระปุกทองแบบเนี้ย ผมก็จะได้เมล็ดแล้วล่ะ เอารอดูนะฮะ ก็ เป็นการสร้างสรรค์ผลงานใหม่ๆขึ้นไปนะครับ มักไผมักมั่น ถนัดไผถนัดมั่น เอ๊ะ ผมว่าผมจะเดินดูพาดูอะไร เดี๋ยวนะ ทับทิมต้นนี้ผมขายเท่าไหร่นะ1,900ใช่ไหม ไม่ไปเดี๋ยว9 นาทีละเดินไปทางพีสุธาสินสุธาสินเห็นไหมพอเอามาลงดินรับรองห้ามไม่อยู่นะครับทีนี้เขาก็จะกินแบบ พุบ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 ขึ้นไปเลย เดี๋ยวอันนี้ก็จะตอนไว้อยู่อนาคอนด้าใบด่างนะครับตอนไว้ นี่ก็เพชรพินทองไซส์ใหญ่ นั่นเป็นดินเก่านะครับยังไม่ได้เปลี่ยนดินใหม่ เป็นดินเก่าพอเปลี่ยนดินใหม่รับรองเขาจะระเบิดระเบ้อ บึ้มบึ้มกันไปแน่นะ ส่วนมากก็มา อันนี้ก็เจ็ดธิดานะเจ็ดธิดาเพชรภูเวียง นี่ก็ เพชรพินทอง ถึงขายไม่ได้มันอยู่ที่นี่มันเลี้ยงให้ใหญ่แล้วมันก็จะโตส่วนมันโค้งๆก็ดัดได้ อันนี้ก็ อย่างก็ล่ะ กระทิงแดงนะครับกระทิงแดง กระทิงแดงทรงสูงสูง ก็ดีนะสูง <laughs> ให้ดอกมาก่อนเนาะ แล้วค่อยมาเดินดูพอที่จะเปิดราคาแบ่งปันกันไป ก็แบ่งกันไปนะครับ เห็นไหม ตอนเสียบใหม่ๆแบบนี้มันจะดูไม่ค่อยสวยหรอกเหมือนเนี่ยผมเสียบเพชรบ้านนาน่าจะโทนดอกขาวนะ เสียบเพชรบ้านนา แต่เวลาที่เขา โตแล้วเบ่งแล้วอ้วนแล้วฟอร์มมันเต็มที่เดี๋ยว ท่านจะรู้นะครับ โดนฝนเยอะ ไม้หัวฟูนะฮะไม้หัวฟู โดนฝนก็จะเป็นแบบนี้แหละแฉะๆช้ำๆมันเห็นบ่อยนะครับเห็นบ่อยเห็นโอ้ไม้จังหวะนี้ไม่สวยแต่จังหวะออกมานี่ สวยใจขาดสำหรับคนที่ชื่นชอบชวนชมนะครับถ้าคนที่ เขาไม่ชอบชวนชมเขาก็อาจจะไม่ได้คิดเหมือนเรา ดอกเห็นไหม ดอก ต้นดำนี่ไปอยู่กับพี่สุนีชุดนี้สายพันธุ์นี้ จริงๆมันก็ได้ไม่เยอะนะครับแล้วก็ฟอร์มสวยก็ มีไม่กี่ต้น แต่ก็เอาไว้ก่อนแต่กว่ามาคัดฟอร์มสวยอีก ก็จะได้ไม่กี่ต้นต่อรอบนะฮะ ประมาณนั้น ว่าสิ พามาเบิ่ง แบบเนี้ยไอ้ยักษ์ดอกดกมันเขาก็เริ่มมานะครับ มองแบบนี้เหมือนมินิ จริงๆเขามาเยอะกว่านี้นะฮะ12 นาทีละ อันนี้โอ้เพชรน้ำพอง อันนี้ราชินีดอกลาย <laughs> ดูสภาพ ราชินีใบร่วง แต่เชื่อไหมครับว่าพอร้อนๆทีนี้หมดฝนนี่ ดอกเด้บัดเนี่ย ดอกนะครับจะมา ดอกกำลังเริ่มมา Queen of Queen จริงๆกิ่งนี้เป็นของ พลอยสยาม A9 นะของอาจารย์คำบ้านเด่นขออนุญาตเอ่ยนาม อันนี้ที่ใบร่วงก็ไม่ใช่อะไรเดี๋ยวก็โดนน้ำของเราเนี่ยครับถ้าหมดฝนน้ำเราก็จะมา ล้าง คราบน้ำฝนคราบอะไรออกไปแล้วก็ สลัดออกมาก็จะกลายเป็นดอกแบบนี้เขาก็จะออกดอก มันเตรียมที่จะสอดปูลู่ปิลี่แล้ว <laughs> ขออภัยเด้อนะครับ พูดภาษาอีสาน ผสมภาคกลางก็ประมาณนี้แหละ เอียงสอดปูลู่ปิลี่ นี่นะครับรอดู พาเดินดูพัฒนาการนะไม่ได้ขายจ่อย อันนี้นี่ มณีแดง อันเนี้ยมณีแดง โอ้ออกมาดีนะ เอาเผื่อท่านใดสนใจวันนี้เปิดให้มณีแดงที่680 บาทนะครับต้นใหญ่ต้นใหญ่เลย เผื่อบางท่านที่ติดตามก็จะรู้แต่ว่าถ้าบางท่านมาติดตามใหม่ๆไม่อย่างมณีแดงไม่อย่าง ราชินีเพชรสองแควนะครับ โอ้ยฝั่งก่อนที่จะถอนเอามา ดูดอกไซส์นี้ 1,700 นะครับ 1,700 ไซส์นี้ 1,700 รากตะขาบดีอยู่แล้ว ส่วนบางคล้าผมเอาไว้มันหมดแล้วแล้วก็ไม่ได้เมล็ดไว้เลย โอ้ย อ่ะอันนี้ได้เมล็ดมงกุฎทองดำ ได้ฝัก ผมบางครั้งผมก็เพาะไม่ทันหรอก อันนี้ก็สวยสวยดิ ใบสวย อ้าวเขามาถอนหญ้าตัวเนี่ย โอ้โหเห็นไหมครับ พอเริ่มถอนก็เริ่มดูดีละ เอาเดินมาเจอ บ้านนาตัวนี้ ยังไม่ได้ทำนะครับยังไม่ได้อันนี้ กิ่งเพชรบ้านนาเด้อครับเนี่ยเพชรบ้านนาต้นตำรับเด้อบ้านนาต้นตำรับบ้านนา อันนั้นแหละไปติดตามดูเอา ก็เอา 1,600 บาทนะครับ เผื่อท่านใดสนใจแต่ถ้าท่านใดมีมุมท่านจะรู้อยู่ ว่าจะเอาไปทำยังไงต่อ ไม้อยู่ในร่มก็จะเป็นแบบนี้นะไม้อยู่ในร่ม เราต้องเอาไปปะทะแดดเอาไปเสียบเอาไปอะไรก็ว่ากันไป ไป หมดในแม่ฝนเนี่ย ถ้ามันมีแดดบ้างครับเราจะได้ ดูแลไม้กันไม้ดอกก็จะมา โอ้ย เลี้ยงไปเลี้ยงโขดไป ตอนนี้ก็ให้เขาถอนหญ้า พอดีคุณพี่ที่มารับจ้างถอนหญ้าให้ก็ไม่ได้มาแล้วนะฮะ เราไปเลี้ยงหลาน <laughs> ไม่ได้มาเลย ติดหลานหน่อยยากเลยครับ อันนี้ พวกนี้เสียบเพชรพินทองกรุงเก่าอะไรไว้ ดูสภาพไว้นะ มาบ้าน ผมเสียบเพชรสายันไว้นะฮะ แต่มันติดก็ไม่รู้ว่าจะมีท่านใดสนใจไหมนะครับ เสียบไว้เท่านี้แหละเดี๋ยวก็จะไม่ทัน แล้วก็ชุดนี้ที่เสียบ กระทิงแดงก็มีไอ้พวกนี้ไม่ติดนี่ปุ๊บปุ๊บปุ๊บไล่ไม่ติดก็เยอะอยู่นะมันโดนฝนส่วนติดก็ติด นี่ไม่ติดก็หัวขาด เอามาซ่อม ก็เห็นนะฮะทีนี้ มันก็พอที่จะไปได้อยู่2ต้นนี้ กระทิงแดงเด้อครับเนี่ย ต้นนี้นะครับ380ต้นละ380นะ ต้นที่1ต้นที่2ก็ประมาณนั้นนะครับมันพอที่จะไปได้ถ้าไปแล้วมันหลุดหรือมันเน่าฝ่อค่อยมาแจ้งนะ แต่ว่าผมเช็คดีแล้ว แผลก็โอเคได้แล้วล่ะ ไปต่อเป็นสายพันธุ์ได้นะครับ อันนั้นไม้ของคุณพี่นอนดึก <laughs> พี่ ซื้ออย่างปะล่ะ นั่นทวีศักดิ์นะครับ อ่ะ สำหรับวันนี้พาเดินเท่านี้นะครับพอให้ระลึกนึกถึงกันบ้าง เดี๋ยวก็จะมาทำคลิปติดตามเรื่อยๆถ้ามีแดดแบบนี้หมดฝนบันเทิงแน่นอนนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขออนุญาตจบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ